อุ้ยพี่คนนี้เขาเอาเสื้อผ้ามาซัก โอ้โห อีเจ๊คนนี้ที่เข้าไปในตู้เครื่องซักผ้าแล้วก็ปั่นทั้งเป็น โอ้โห ใจคอมึงทำด้วยอะไรอุ้ยพี่คนนี้เขาตายเลยอะโอ้โห อย่างนี้ เราสามารถเลือกได้นะฮะว่าจะทรมานอีเจ๊คนนี้ยังไง เราจะต้องจับอีเจ๊คนนี้มาลงโทษนะจ๊ะ นี่เข้าไปในอีกมิติหนึ่งเลย เราย้อนเข้ามาในอีกมิติหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค เราจะทำการฆาตกรรมมันเฮ้ยวันนั้นนะฉันไปช้อปปิ้งที่ตลาดมาของลดราคาเยอะมากเลยละค่ะ <laughs> โอเคทำให้อินี่ตกลงมาได้ไหมปึ๊บนี่ เวรกรรมตามสนอง เป็นยังไงล่ะฆ่าคนอื่นเขาโอ้เดี๋ยวก่อนนะนี่คือเครื่องเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าแล้วไปถีบพี่คนนี้โอ้โหโดนอัดเละเป็นขี้เลยมั้งป่านนี้โอ้ my god แบบนี้อ๋อสามารถทรมานได้อีกแบบหนึ่งนะฮะโอเคเราลองไปทรมานอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราซื้อนะคะโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยมีทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งอะไรโอ้โหโหดเกินไปตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะเราสามารถซื้อปืนอะไรที่มันโหดๆได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยงั้นเราใช้อันนี้เลยดีกว่านี่กระบองเพชรนี่ตีหัวแม่งเลยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยการที่ทำร้ายคนอื่นแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี่เลยแกจะต้องโดนศาลเตี้ยนะคะนี่เลยบุกตีมาในห้องน้ำนี่แหละนี่ตำรวจไม่รู้ด้วยเฮ้ยเด็กคนนี้ฉันขอละกันนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ลูกฉันอย่าขโมยไปนะอุ้ยตายอีเจคนนี้จะขโมยลูกว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้มันต้องลงทัณฑ์นะคะนี่เลยเอ้ยวันหยุดสุขสบายไปขโมยเด็กมาได้ห้าคนอาบน้ำให้สบายใจแล้วเอาเด็กไปส่งดีกว่าอุ้ยแบบนี้ไม่ได้นะอีเจ๊เอานี่เลยไฟช็อตนี่ตาเหลือกไปเลยโอ้โหเหลือแต่หัวกะโหลกโอ้ยดูดิโอ้โหมันปล้นเมืองว่าเราจะต้องจับโจรเข้าไปปั่นใช่ไหมโอเคเฮ้ยอย่าทำฉันนะฉันขอร้องโอ้ไม่โอ้โหปั่นเละเป็นเลือดสาดเลยแล้วก็มีผู้บริสุทธิ์ด้วยนะคะระวังจับผิดตัวโอ้ไม่อย่าทำฉันโอ้โหโดนปั่นไปแล้วเราสามารถจับไอ้คนที่ตีคอมมาได้ไหมเนี่ยโอ้โหหน้ามันไส้มากเอ้ยฉันคือคนบริสุทธิ์อย่าทำฉันนี่ทำหน่อย <laughs> โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เราจะทำคนบริสุทธิ์ไม่ได้นี่เลยไอ้หน้าลิงมาเนี่ยโอ้โหนี่แฝดกันปะเนี่ยหน้าเหมือนกันเดะอีกสามคนนะคะนี่เลยไอพี่หัวทองนี้เอ้ยไอคนนี้มันขโมยทีวีมาเฮ้ยอย่าทำฉันฉันจะขโมยทีวีไปจำนำเพื่อเอาไปซื้อนมให้ลูกไม่ได้ไม่ได้นี่ฉันก็ต้องฆ่าแกต่อให้แกจะมีเหตุผลร้อยเท่าพันเท่าแกก็ไม่รอดตอนนี้เชฟโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหูยผักเชฟลงในหม้อน้ำร้อนเดือดเดือดโอ้โหป่านนี้เชฟเสียโฉมแล้วมั้งเนี่ยตายแล้วแล้วเชฟก็จะมีเมียไหมเนี่ยเสียโฉมไม่ได้นะคะเราจะต้องลงทัณฑ์ อืมตรงนั้นมีวัวอยู่หนึ่งตัวนะคะโอ้โหอีเจ๊คนนี้นอนสบายใจไม่รับไม่รู้อะไรเลยนี่เทสีแดงลงไปโอ้โหโดนโดนกระทิงฟิตโอ้โห เละนะคะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วบอกไว้เลย นี่นี่ผักอีตาแก่นี่ปั่นเข้าไปในเครื่องหมูแล้วฉันก็จะริบเงินทั้งหมดที่มันขายมาได้โอ้มึงนี่ใจดำใจซามมากเลยนะคะเนี่ยกรรมลิขิตมีอยู่จริงนะคะโอ้ดูเจ้าหมาตัวนี้สิมันฉลาดมากเลยอ่ะมันขุดหากระดูกได้ด้วยนี่แต่ว่ามึงน่ะตายไปซะโดนไม้ทับไปอันนี้ไรเนี่ยที่ก่อสร้างโอ้โหอย่าบอกนะโอ้ไม่นี่ตัดเชือกไปเลยนี่ตายคู่โอ้โหแบบนี้มันฆาตกรรมคู่เลยนะเนี่ยมึงโหดเกินไปแล้วไม่ได้แล้วนี่เลยค่ะจับมาทรมานด้วยฝีมือของพี่เองเลยนะคะนี่ <laughs> งานนี้แกไม่รอดโอ้โหมีเงินอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญเลยคุณผู้ชมซื้ออะไรดีวะเนี่ยเออเฮ้ยมีลิงด้วยอะเกียนหน้าตะเกียนหน้าดูนะคะนี่เลยซื้อลิงมาเลยค่ะนี่โอ้ยลิงจักจักรักจริงๆโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหระเบิดนี่ว่านี่เลย ตูมโอ้โห เป็นลิงที่แอบแฝงอันตรายนี่เลยระเบิดรัวๆเลยนะคะนี่ตุบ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 เป็นยัง <laughs> ไอ้ตำรวจนายนี้ได้ข่าวว่าเป็นคนที่เก่งมากๆเลยจับอาชญากรได้หลายคนวันนี้แหละฉันจะมาจัดการแกไอ้ตำรวจคิดว่าจะเก่งนักอย่างนั้นเหรอฮ่าโอ้โหแบบนี้เราจะต้องช่วยตำรวจหรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้โหนี่ไงปลดล็อกมาได้แล้วโอ้นี่ไงจัดการเลยค่ะคุณตำรวจนี่ฉันแอบอยู่ในนี้ตำรวจไม่เห็นฉันแน่เอ้ยมันหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยนี่เลยค่ะคุณตำรวจนี่เลยเอาหนังสือสีแดงนี่ออกนี่เจอแล้วจัดการเลยค่ะ เอาไปลงทัณฑ์หรือว่าไปทรมานด้วยตัวเองดีอ่าเอาตามแบบว่าชะตาลิขิตนะคะนี่เลยจับมาเลยค่ะนี่ฟึบ โอ้ตายแล้วนี่แชะแชะไลฟ์สดสักหน่อยเป็นยังไงล่ะคนดังก็อย่างนี้แล้วนะเป็นยังไง หัวสีเป็นไงล่ะหัวสีสวยปะล่ะเพิ่งไปย้อมผมมาหัวสีอย่างนั้นละเจ๊ตกท่อไปเลยค่ะเอ้าตายแล้วโอ้โหตำโทรศัพท์ตกลงมาทับหัวตัวโอ้คนไข้คนนี้ฉันจะฆ่ามันเพื่อเอาเงินประกันนี่เอาเข็มฉีดยาจิ้มไปเลย <laughs> โอ้โหเป็นคุณหมอที่ไม่มีจรรยาบรรณเลยตายแล้วอย่างนี้ต้องจับมันมาทรมานลงทัณฑ์นะคะโอ้ ฉันกำลังจะขี่รถไปซื้อกับข้าวอ่ะนะแต่ว่ารอให้รถไฟมันมาก่อนฉันกลัวรถไฟจะชนนะนะไม่ทันละเจ๊ตายไปซะโต้มเรียบร้อยเป็นยังไง โอ้ยตายแล้วโอ้ยอย่าเอาเงินฉันนะคะโอ้อย่ายิงฉันโอ้โหตายแล้วมันยิงแคชเชียร์แบบกระหน่ำ summer sale ตายแล้วรับไม่ได้อย่างนี้มันจะต้องจับมาลงทัณฑ์นะคะนี่เลยอ่าเราจะมาฆ่าเองไหมไม่เอาอ่ะตามชะตาฟ้าลิขิตดีกว่า โอ้ยหลับสบายจริงๆเลยนะเนี่ย แบบนี้มันจะต้องเล่นทีเผลอนะคะ เราจะต้องฆ่ามันค่ะนี่เลย เปิดให้มันตกลงไปนอกเครื่องบิน โอ้ไม่ไม่โอ้โห ของตกมาทับโดนปั่นเละเลือดกระจายเฮ้ยถีบนี้เลยค่ะ ถีบให้มันโดนรถไฟชนไปเลย <laughs> มันคือแฟนของฉันเอง แฟนฉันชอบมีกิ๊กน่ะฉันก็เลยฆ่ามันทิ้งซะ มันชอบทำร้ายจิตใจของฉัน โอ้ตายแล้วน่าสงสารอีเจ๊คนนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องความรักโอ้ยแต่ไม่ได้ เราจะต้องจัดการมันนี่เลยเฮ้ยตายแล้วชีวิตจะลำบากมากเลยนะเนี่ย มาติดเกาะก็จะต้องมาหามะพร้าวกิน น้ำก็ไม่มีให้กินมีแต่น้ำทะเล แบบนี้นี่เลยค่ะ ลูกมะพร้าวตกลงมาทับหัวโอ้โห แล้วมีดเฉาะคอตัวเองตุยไปเลย โอ้โหเจ๊คนนี้น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยเอ้ยปวดหลังมากเลยทำงานหนักเน่ซักผ้าให้ฉันหน่อยไอ้เจ้าเมียขี้เกียจนี่แน่ใช้ฉันนักหนาใช้ฉันทั้งวันทำไมแกไม่ทำเองเลยคะนี่โอ้โหล่อเตารีดรีดหน้าเลยนะเนี่ยแต่ว่าสงสารเจ๊คนนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยโดนสามีใช้ทั้งวันเราจะทำไงดีอะแต่อย่าว่างั้นงี้เลยเราก็ต้องว่าไปตามกรรมนะคะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องย่อมตอบสนองซึ่งผู้ชายคนนั้นก็น่าจะได้รับกรรมแล้วล่ะนะแต่ว่าเฮ้ยอย่าบอกนะเจ๊เจ๊กำลังโอ้โห เป็นการรับกรรมที่โหดมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่แนนโนะป่ะเนี่ยโอ้แต่ว่าหน้าไม่เหมือนแนนโนะเลย น่าจะเป็นแนนนะโอ้อย่าทำฉันโอ้โห ลงไปในบ่อน้ำสารเคมีโอ้โห โอ้เหลือแต่กระดูกโอ้ my god อีเจนี่มันโหดเกินคนแล้วนะคะเนี่ยแบบนี้เราจะต้องลงทัณฑ์เองนะคะมันโหดเกินไปแล้วเราจะต้องซื้ออาวุธที่แพงที่สุดในโลกเลยเลยค่ะหนึ่งพันเหรียญอากาปุ๊บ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 โอ้ตายแล้วอย่ายิงฉันเลยฉันมีเหตุผลที่ฆ่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่มีเหตุผลจ้าเพราะว่าแกมันเลวไงแกอย่าหาข้ออ้างนี่ยิงหัวกระบาลไปเลยค่ะนี่ยิงแบบรัวๆแล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยอาวุธก็แพงโอ้นี่ไงเราต้องทำแบบนี้โอ้โหเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้มันยืนเกะกะเห็นแล้วลกหูลกตาจริงๆนี่แน่ตกลงไปในถังขยะเลย <laughs> โอ้ตายแล้วไปผลักเขาได้ยังไงอะโหชีวิตเขาน่าสงสารนะ เขาไร้บ้านไม่มีข้าวจะกินอีเจ๊คนนี้มันจะต้องโดนชะตากรรมเล่นงานบ้างแฟนไม่มีก็ต้องเปลี่ยนหลอดไฟเองอะนะชีวิตของฉันสาวโสดนี่เลยค่ะเปิดสวิตช์รับรองมึงตายแน่อ้าวโอ้จะโดนไฟช็อตผู้ชายที่ไหนก็ได้ช่วยอู้เดี๋ยวก่อนนะมึงโดนเลื่อยซ้ำโอ้โห โดนหนักเหมือนกันนะอีเจ๊คนนี้แต่สมน้ำหน้าเฮ้ยนี่มันคิมจองอึมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นผอมโอ้ my god โอ้ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะโอ้ my god นี่คืออะไรอ่ะเราต้องทำยังไง โอ้โอ้ชิบหายแล้วโอ้จรวดมาจากไหนก่อน ท่านอิมจองอึนโอ้โห แล้วหนีเข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้แอบนะคะ แอบตอนนี้ โอ้โหระเบิดมาแล้วตูมอ๋อ เราจะต้องฆ่า ท่านอิมจองอึนนี่เลยค่ะสาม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 เป็นยังไงล่ะ นี่โอ้โหท่านอิมจองอึนมาฉีดสเปรย์ทำไมเนี่ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ยโอ้โห ตายห่าละ นี่แน่โอ้โห รถถอยมาไม่เห็นท่านอิมจองอึนหรือไง โอ้โหตายแล้ว ดูเหมือนว่าไฟกำลังจะไหม้ห้างนะคะเนี่ยเฮ้ยนี่มันโจรนี่จับเผาไปเลยค่ะอ๋อฉันคือผู้บริสุทธิ์โอเคเจ๊โอ้ยเจ๊ขอโทษ <laughs> เจ๊ขอโทษแค่หยอกหยอกเท่านั้น โอเค นี่เลยตกลงไปเพิ่งมึงเผาห้างใช่ไหมได้มึงตกลงไปเลยนี่ เอาล่ะผู้บริสุทธิ์รีบหนีไป ตอนนี้ไฟกำลังไหม้ห้างโอ้ยตายแล้ว คนไข้ของฉันล่ะ อ้าวเฮ้ยหน้าเหมือนกันนี่มันโจรปลอมตัวมานี่นะนี่เลยลงไปเลยจ้าเจ๊ <laughs> อ๋อเจ๊ขอโทษเอานี่เลยทำไมพวกโจรมันขึ้นมาน้อยจังวะโอ้โหตายละเฮ้ยนี่ไงไอ้หน้าหนวดนี่ลงไปลงไปเอ้ยนี่เจอแล้วนี่ครบหกคนเรียบร้อย